วัสดีค่ะทุกคน เจ๊ไฝมีข่าวเร็วข่าวด่วนมาอัปเดตค่ะ จากที่เจ๊นั่งสแกนความเคลื่อนไหวของตะหลิง เหมือนเป็นหน่วยสืบพิเศษสายการบิน ล่าสุดมีอัปเดตจากคุณบุ๊กลงสตอรี่ IG แล้วนะคะว่า ตอนนี้ตะหลิงและทีมยังอยู่ที่กวางโจวเครื่อง delay แต่ทุกคนปลอดภัยดีค่ะ ย้ำนะคะ ทุกคนปลอดภัยดีค่ะ โอ้ยแม่ถอนหายใจดังฟู่แบบได้ยินยันดวงจันทร์ค่ะ คือเข้าใจเลยนะคะว่าสถานการณ์บินรอบนี้ไม่ใช่ทริปสวยๆ เดินชิลๆถ่ายรูปกับเมฆบนเครื่อง แต่นี่คือบิน 2 ต่อ แบบยาวนานระดับซีรีส์ 10 ตอนยังไม่จบจากอู่ฮั่นไปกวางโจวจากกวางโจวมาประเทศไทย แต่ดันมาเจอ delay กลางทางอีก โอเค แม่ใจเย็นได้ไหมล่ะคำตอบคือไม่ได้ค่ะ แฟนคลับเหมือนกำลังรอผลผ่าตัดหัวใจ 3 ชั่วโมงกับคุณ จากงานติ่มซำที่กลายเป็นทริปทดสอบความอดทนของด้อม FC จีนแน่นจนเก้าอี้สนามบินยังอยากจะลุกหนีไปหายใจด้านนอก คนเยอะจนลมยังหาทางพัดไม่ทัน คือมันสวยมันปัง แต่มันก็มีความเสี่ยง เพราะความรักมันล้นจนกลายเป็นความแน่นแบบคับคั่ง บางคนเห็นตะหลิงครั้งแรกก็วิ่งเข้าใส่เหมือนแจกทองคำแท่ง เรารักลูกก็เข้าใจค่ะ แต่แม่ๆก็อดห่วงไม่ได้นะคะ แม้ยังไม่มีผลงานที่จีน แต่คนรักเยอะจนไม่ต้องพูดอะไรเลยค่ะ นี่แหละคำว่าเสน่ห์จากบุคลิกตัวตนจริง ๆ ใครก็อยากเข้าใกล้ ใครก็อยากทัก ใครก็อยากสัมผัส แต่เจ๊ขอกราบ อย่าแน่นเกินไปค่ะ เดี๋ยวตะหลิงจะล้มนะคะ แม่ๆในด้อมตอนนี้ รวมตัวขึ้นกลุ่มอารักขาออนไลน์ หน่วยงานมโนเพื่อความปลอดภัยตะหลิง ทุกคนมีคติเดียวกันคือ รักได้แต่ต้องปลอดภัยก่อน พอมีข่าวว่าลูกยังอยู่กวางโจวแม่ๆแทบปั้นพระเครื่องแจกทั้งด้อมค่ะทำท่าจะท่องนะโมสามจบตั้งแต่ได้ยินคำว่า delay แต่วินาทีที่รู้ว่าทุกคนปลอดภัย โอ้โห น้ำหนักความห่วงคือลดลง 42% แต่ความลุ้นยัง 58% เหลือรอเครื่องแตะพื้นประเทศไทยค่ะ เพราะแม่จะวางใจได้ก็ต่อเมื่อล้อแตะพื้น เดินออกจากเกต ยืนยิ้มให้เห็นเท่านั้น ตอนนี้แม่หลายคนเปลี่ยนบทบาทนะคะ บางคนเป็นหมอดู บางคนเป็นนักบินในมโน บางคนกดเช็คแอป ติดตามเที่ยวบิน บางคนพูดเลยจะไปสนามบินไหม คือเรารู้ค่ะ ว่าเราไม่ได้เป็นญาติโดยสายเลือด แต่เราคือครอบครัวด้อมโดยหัวใจ เจ๊นี่ถึงขั้นชงนมป้อนตัวเองเพื่อให้ใจสงบ ท้ายที่สุดเราขอบคุณความอัปเดตที่ทำให้ทุกคนเบาใจลง ขอให้ฟ้าเปิดทางโล่ง เครื่องขึ้นได้ไว และให้ลูกหลิงถึงไทยอย่างปลอดภัย ราบรื่น มีแต่พลังงานดีๆ FC ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรอรับแน่นจนลูกเหนื่อย ให้ลูกได้พักก่อน เจ๊ห่วงจริง ๆนะคะ ไม่ได้พูดเล่น เรารักคุณค่าของความรักและพลังงานใจ มันไม่ใช่แค่ดันคนให้ดังขึ้น แต่มันคือการดูแลห่วงใย และขอความปลอดภัยก่อนเสมอ เจ๊ขอฝากไว้ 3 คำสั้น ๆนะคะ รัก ห่วง ปลอดภัย และอย่าลืม แม่แม่รอรับตาหลิงอยู่ในประเทศบ้านเรานะลูก ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลยืนยันชัดเจนว่าตาหลิงเดินทางถึงประเทศไทยแล้วหรือยัง บางฝ่ายบอกอยู่ระหว่างรอ confirm flight บางคนบอกเห็นข้อมูลคลาดเคลื่อน เจ๊เลยยังไม่ฟันธงนะคะ ขอเช็คให้เป๊ะก่อน แต่แฟนๆไม่ต้องกังวลไปนะคะ ถ้าตาหลิงเดินทางถึงไทยเมื่อไหร่ เจ๊จะรีบอัปเดตด่วนให้แบบเรียลไทม์เตรียม standby รอแจ้งเตือนกันไว้เลยนะคะ เพราะเจ๊ไฝไม่ปล่อยให้ด้อมลุ้นจนหัวใจวายแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ไฝบันเทิงไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวความเคลื่อนไหวหลิงออมก่อนใครมาค่ะ ตามต่อจนถึงปลายทาง เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ